เดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดยอดทีมแห่งศึกไทยลีก ยื่นข้อเสนอให้กับชิมิสุเอสเพาเพื่อหวังดึงเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาศูนย์หน้าทีมชาติไทยกลับมาเล่นในไทยลีกอีกครั้ง จากการเปิดเผยของแหล่งข่าววงใน รายงานระบุว่า บีจี ปทุมรองจ่าฝูงไทยลีกต้องการกองหน้าตัวเป้าเข้ามาล่าความสำเร็จ หลังเสริมทัพไปหลายตำแหน่งในช่วงที่ผ่านมาและได้เล็งไปที่ธีรศิลป์แดงดา โดยทาบทามหวังให้ return สู่ไทยลีกในช่วงต้นปีหน้าภายใต้สัญญาซื้อขาดถาวร ซึ่งตลาดซื้อขายผู้เล่นของเมืองไทยจะเปิดทำการอีกครั้งในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมถึง สิบ มกราคม สำหรับมุ้ยอดีตหัวหอกจาก เอส ซี จี เมืองทองปัจจุบันวัย สามสิบสอง ปี เพิ่งย้ายไปค้าแข้งในเจลีกรอบสองในฤดูกาลนี้ โดยผลงานล่าสุดของเขากับชิมิสุเอสเพาซัดไปสองประตู หลังเคยถูกยืมตัวไปที่ซานเฟเช่ฮิโรชิมามาแล้วเมื่อฤดูกาล สองพันสิบแปด ขณะที่ฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบ กลับมาฟาดแข่งกันอีกครั้ง สโมสรที่ถูกวางเป็นตัวเต็งอย่างการท่าเรือ เอฟ ซี และ บีจี ปทุมยูไนเต็ด ต่างก็ได้รับการจับตามองจากการเสริมทัพอย่างใหญ่หลวง แต่ทว่าเอาเข้าจริงสองนัดล่าสุดที่กลับมาฟาดแข้งหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า กลายเป็นว่าการท่าเรือต้องเจอกับวิบากกรรมทั้งเรื่องไฟฟ้าสนามแพสเตเดียมดับจนถูกปรับพ่ายให้กับเทโร เอฟ ซี ศูนย์ประตูต่อสอง ส่วนนัดถัดมาก็เปิดบ้านพ่ายกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ด ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง จากประตูชัยของเจรบสัมภาวดี กองหน้าที่เหมือนเป็นส่วนเกินของสิงห์ท่าเรือ แต่ก็ยังย้อนกลับมายิงประตูทีมเก่าได้ ส่งผลให้เก้าอี้หัวหน้าผู้ฝึกสอนของเจเด็ดมีลาภต้องกระเด็นไป ปล่อยให้สราวุตรีพันธ์ อดีตผู้ช่วยโค้ชของโชคทวีพรหมรัตน์มารับหน้าที่ดังกล่าวแทน อย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่าฟอร์มของกระต่ายแก้ว บีจี ปทุมยูไนเต็ดนั้นจัดว่าไม่ธรรมดา จากผลงานลงสนาม ห้า นัดชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง และยังไม่พ่ายแพ้เลย มี สิบสาม คะแนนรั้งอันดับสอง ตามหลังทรูแบงคอกจ่าฝูงไร้พ่ายเพียง สอง แต้มเท่านั้น ที่สำคัญที่สุดคงเป็นแนวรับที่ล้วนแข็งแกร่งทั้ง สาม คนประกอบไปด้วย วิกเตอร์ คาโดโซ อาเดสตูเยส และอิลฟานฟานดี้ สำหรับกระต่ายแก้ว บีจี ปทุมยูไนเต็ดนั้น แม้จะเป็นทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกฤดูกาลนี้ แต่ก็แกร่งอย่างยิ่งด้วยตัวผู้เล่นชั้นดีมากมาย โดยก่อนหน้านี้เคยถูกมองว่าปัญหาแนวรับอาจเป็นจุดด้อยหากเทียบกับทีมลุ้นแชมป์รายอื่น แต่ทว่าการได้ตัววิกเตอร์คาโดโซแบบฟรีๆจาก พี ที ที ระยอง รวมถึงการที่บุรีรัมย์ยกเลิกสัญญากับตูเยส ทำให้เจ้าตัวได้ย้ายทีมแบบไม่ต้องทุ่มหนัก ประสานงานกับฟานดี้ ก็ทำให้กระต่ายแก้วมีแนวรับที่แข็งแกร่งดุดัน ยากต่อการฝ่าด่านเข้าไปทำประตู ซึ่งนับตั้งแต่กลับมาแข่งขันหลังเบรกไวรัสสองนัด ยอดทีมดังจากย่านคลองเตยสามไม่เสียประตูแม้แต่นัดเดียว และหากนับตั้งแต่เปิดฤดูกาล บีจี ปทุมยูไนเต็ดเสียไปเพียงหนึ่งลูกให้กับ เอส ซี จี เมืองทอง ในนัดเปิดสนามที่เอาชนะไปสองประตูต่อหนึ่งเท่านั้น ไม่เพียงความแข็งแกร่งของแนวรับ แต่หัวใจของตูเยสก็จับว่าเข้มแข็งเอามากๆ ที่แม้อดีตปากหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเจอข่าวร้ายว่า คุณพ่อจากไปในคืนวันที่ สิบแปด กันยาที่ผ่านมา แต่เขาก็ยังลงสนามในวันที่ สิบเก้า กันยาด้วยสภาพจิตใจอันแข็งแกร่ง หลังจากก่อนหน้านี้ทางโมฮัมหมัดูซูมาเร่แข้งสัญชาติแกมเบียวัย ยี่สิบห้า ที่โอนสัญชาติเป็นมาเลเซีย รวมถึงลงเล่นให้กับทีมชาติมาเลเซียตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ได้เซ็นสัญญาร่วมทัพกับโปลิศเทโร พร้อมกับสวมยูนิฟอร์มหมายเลข สิบสาม โดยสื่อมาเลเซียเผยว่าดาวเตะรายนี้จะเดินทางมายังประเทศไทยในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กันยา ซึ่งการย้ายทีมครั้งนี้ ทางสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าได้เปิดโอกาสให้ย้ายทีมด้วยการคุ้มครองชั่วคราว หลังสโมสรปาหังต้นสังกัดเดิมอ้างว่ามีสัญญากับนักเตะรายนี้จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมฟ้องร้องต่อฟีฟ่าและ เอ เอฟ ซี เรื่องเงินเดือนที่นักเตะกล่าวอ้างว่ายังไม่มีการจ่าย โดยสโมสรอ้างว่ามีการเจรจาพูดคุยกันแล้วว่าจะจ่ายกันในวันและวันที่เท่าไหร่ โดยทางนักเตะเองก็อ้างว่าสโมสรไม่จ่ายเงินเดือนตามกำหนด ขณะเดียวกัน ตวนกูอิสมาอิล ประธานสโมสรฟุตบอลยะโฮดารุนทาซิม ยอดทีมยักษ์ใหญ่ของลีกมาเลเซีย ที่มีข่าวพัวพันว่าจะคว้าแข้งรายนี้มาร่วมทีมก่อนหน้านี้ ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความทางโซเชียลมีเดีย ถึงสัญญาปลายทางที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของโมฮัมหมัดูซูมาเล่ แข้งหน้าใหม่ของโปลิศเทโร เอฟ ซี ว่าเขาจะย้ายไปร่วมทีมสลังงอ หลังหมดสัญญากับโปลิศเทโร ไม่ใช่ยะโฮตามที่เป็นข่าว โดยก่อนหน้านี้อดีตแข้งทีมชาติมาเลเซียของสลังงออย่างคาลิดอาลี ได้ออกมาเปรยไว้แล้วว่า แข้งรายนี้จะมาเล่นที่เมืองไทยเป็นการชั่วคราว และจะกลับไปเล่นที่มาเลเซียอีกครั้ง ซึ่งประธานสโมสรยะโฮได้ออกมาเฉลย พร้อมสัญญาของสลังงอ หลังจากไม่พอใจการนำเสนอสโลแกนของสลังงอ ซึ่งล้อเลียนยะโฮว่า What the Southern Tiger Lost His Fangs ในบริเวณสนามชาลัม หลังเหย้าของสลังงอ ซึ่งมีความหมายว่าจับตาดูเสือป่าแดนใต้ สูญเสียเขี้ยวเล็บ ซึ่งเป็นจุดเดือดที่ประธานยะโฮ ปล่อยสัญญาณดังกล่าวออกมาในโลกออนไลน์ พร้อมกับข้อความอีกยาวเหยียด โดยนอกจากประเด็นดังกล่าวแล้ว ยังมีการนำเสนอในเรื่องของเงินเดือน โมฮัมหมัดูซูมาเล่ ว่าจะได้มีรายได้เงินเดือนถึงเดือนละ หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ ห้าแสนสามหมื่น บาท ซึ่งยังไม่รวมโบนัสแข่งขันและเบี้ยเลี้ยงซ้อม โดยข้อมูลดังกล่าวยังมีการขอเพิ่มอีก สองหมื่น เหรียญ โดยในข้อมูลดังกล่าวยังมีการขอเพิ่มเป็น สองหมื่น เหรียญสหรัฐหรือประมาณ หกแสนสองหมื่นสามพัน บาท ในการเจรจาย้ายไปร่วมทัพสลังงอผ่านบทสนทนาทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ศึกลูกหนังเจลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ เดินหน้าเข้าสู่เลกที่สองในช่วงกลางสัปดาห์ หลังจากก่อนหน้านี้ต้องหยุดหลีกทางให้กับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่กระจายไปทั่วโลก รวมไปถึงประเทศญี่ปุ่น โดยลีกกลับมารีสตาร์ทกันตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคมแล้ว และอัดโปรแกรมการแข่งขันให้แล้วเสร็จในปีนี้ เพื่อจะมีเวลาในการจัดการวางแผนในการดำเนินงานในฤดูกาลหน้าต่อไป สี่คนสามสโมสรบลีกสูงสุดญี่ปุ่นทั้ง ชนาธิปสงกสิน กวินธรรมสัจจานันท์ ธีราทรบุญมาทัน และธีรศิลป์แดงดา ต่างต่อสู้กันอย่างหนักทั้งในสนามฝึกซ้อม และเรื่องของโอกาสในการลงสนาม เพื่อต่อยอดให้กับตัวเอง ทั้งสามสโมสรที่นักเตะไทยประจำการต่างลงเล่นครบเลกแรกแล้วทั้งสิ้น บางทีมอาจจะมีโปรแกรมในเลกที่สองล้นออกมา เนื่องจากฝ่ายจัดการแข่งขันได้จัดโปรแกรม สาม ทีม ที่ได้สิทธิ์เป็นตัวแทนในรายการ เอ เอฟ ซี Champions League อย่าง โยโกฮาม่า เอฟ มารินอส วิสเซลโกเบ และ เอฟ ซี โตเกียว ยัดมาในเลกแรก เพื่อให้สะดวกในการแข่งขันที่ เอ เอฟ ซี กำหนดในช่วงเดือนพฤศจิกายน และนี่คือข้อมูลสถิติการลงสนามของ สี่ แข้งไทยในเลกแรก กับการไล่ล่าความฝันของตัวเองในลีกที่ทุกคนอยากจะไปแสดงออก ที่ผ่านมาหลังรีสตาร์ทนักเตะทีมชาติไทย ต่างพากันทำการแข่งขันกันทั่วหน้า โอกาสจะมากน้อยขึ้นอยู่กับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น และนี่คือข้อบกพร่อง รวมไปถึงจุดแข็งทั้งสี่ราย ที่จะต้องแข่งขันกับตัวเอง เมื่อจบฤดูกาล สถิติลงสนามของสี่นักเตะทีมชาติไทยในเจลีกฤดูกาลนี้ ธีราทรบุญมาทันจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอส เตะ ยี่สิบ นัด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นาที ทำไป สาม แอสซิสต์ ชนาธิปสงกสินจากคอนซาโดเรซัปโปโล เตะ สิบเจ็ด นัด หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด นาที จัดไป ห้า แอสซิสต์ ธีรศิลป์แดงดาจากชิมิสุเอสพาว สิบเจ็ด นัด หกร้อยแปดสิบเก้า นาที หนึ่ง แอสซิสต์ และทำได้ สอง ประตู กวินธรรมสัจจานันท์จากคอนซาโดเรซัปโปโล แข่ง สอง นัด หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที